เรื่องเปิดประตูใจของคนมีทุกข์ มีผู้หญิงชาวอเมริกันคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าลูเซีย เธอมีอายุ 60 ต้นๆ บ้านของเธอเป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยู่ริมถนนซึ่งเป็นถนนสายเล็กๆ เธออยู่กับสามี2 คน เพื่อนบ้านที่อยู่บ้านติดกันนั้น เป็นผู้ชายที่มีชื่อว่าอีแวน อีแวนมีอายุประมาณ 60 ปีเช่นกัน แต่พวกเขาอยู่กันมาหลายปีแล้ว อีแวนนั้นก็ไม่เคยทักทายเพื่อนบ้านคนนี้เลย คือลูเซียกับสามีของเธอนี่แหละ ทั้งที่รั้วบ้านนั้นก็เป็นรั้วเตี้ยๆ ชาวฝรั่งในอเมริกานั้น ถ้าอยู่ชานเมืองเขาไม่ค่อยสร้างกำแพงสูงกัน เขามีรั้วเตี้ยๆ หรือบางทีก็มีต้นไม้เป็นพุ่มเป็นแถวเป็นแนวยาวเท่านั้น เพื่อบ่งบอกอาณาเขตของบ้านใครบ้านมัน เพราะฉะนั้นใครทำอะไรก็จะเห็นกันตลอดเวลา อย่างเช่นตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้ เพื่อนบ้านก็จะรู้เห็นหมด แล้วลูเซียก็ได้สังเกตทุกเช้า ที่อีแวนนั้นจะถือบัวรดน้ำมารดต้นไม้ที่เขาปลูกเอาไว้เป็นแปลงเล็กๆ ส่วนใหญ่จะเป็นกุหลาบที่มีดอกสีแดง เวลาที่เขามารดน้ำนั้น ก็ไม่เคยโบกมือทักทายเธอและสามีของเธอเลย ทั้งๆที่เห็นหน้ากันอยู่ทุกวัน เรื่องพูดคุยกันนั้นไม่ต้องพูดถึง ไม่มีการทักทายสวัสดีอะไรทั้งสิ้น เขาออกมาจากข้างนอกเพียงแค่การรดน้ำต้นไม้เท่านั้น รดน้ำเสร็จก็กลับเข้าบ้าน แล้วก็ออกไปทำงาน แต่ในระยะหลังนี้ลูเซียได้สังเกตเห็นว่าอีแวนนั้นเงียบซึมลงมาก แต่ว่ากิจวัตรก็ยังมารดน้ำแปลงกุหลาบสีแดงเหมือนเดิม แต่ท่าทางของเขาจะอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆ มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่เธอนั่งอยู่บนระเบียงบ้านของเธอ เธอก็ได้เห็นอีแวนเอาบัวรดน้ำมารดต้นกุหลาบสีแดง แต่ว่าบัวรดน้ำคงจะหนักมาก ที่จริงมันก็หนักเท่าเดิมมานานแล้วนั่นแหละ แต่ว่าคราวนี้มือของอีแวนนั้นเริ่มสั่น แล้วสุดท้ายบัวรดน้ำนั้นก็ตกลงจากมือของอีแวน พื้นหญ้าเปียกหมดเลย อีแวนได้นั่งมองพื้นหญ้าอย่างระเหียดใจ แล้วก็ไม่พูดอะไร หลังจากนั้นก็ไม่แม้กระทั่งเก็บบัวรดน้ำมารดน้ำต่อแต่อย่างใด แต่ว่าเขาเดินเข้าบ้านไปเลย ลูเซียเมื่อได้เห็นอย่างนี้ก็มีความรู้สึกว่ามันมีเสียงอะไรบางอย่างข้างในจิตใจของเธอ น่าจะมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นแล้วกับอีแวน แต่เธอไม่กล้า เพราะว่าอีแวนนั้นเป็นคนที่มีท่าทางไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่ แต่ว่าคราวนี้มันมีสัญญาณบ่งบอกว่าอีแวนนั้นคงจะแย่แน่ๆ อาจจะเจ็บป่วยหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ ไม่สามารถจะรดน้ำได้เหมือนเดิม นอกจากไม่มีกำลังวังชาแล้ว ไม่มีกำลังใจอีกด้วย อาจจะมีใจระเหียถึงปล่อยให้บัวรดน้ำนั้นมันตกหล่นอยู่บนพื้นหญ้าอย่างนั้น ลูเซียเห็นอย่างนี้ ก็เลยรวบรวมความกล้าของตนเอง เดินไปที่บ้านของอีแวน บ้านของชาวฝรั่งนั้นเขาไม่มีรั้วบ้าน เพราะฉะนั้นลูเซียก็เดินเข้าไปถึงตัวบ้านได้เลย แล้วเธอก็ชั่งใจอยู่นานว่าควรที่จะเคาะประตูดีไหม แต่สุดท้ายเธอก็ตัดสินใจเคาะประตูบ้านของอีแวน ทั้งๆที่มือของเธอก็สั่นด้วย เพราะเธอรู้ว่าอีแวนนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยเป็นมิตรกับใครสักเท่าไหร่นัก พออีแวนออกมาเปิดประตู เห็นหน้าอีแวนแล้ว แต่แกก็ไม่ได้พูดขับไล่สายส่งลูเซียนะ ไม่ได้พูดว่ามาทำไม เขาอยู่เงียบๆแล้วก็ถอยหลังไป เหมือนกับว่าจะยอมให้เธอนั้นเข้าไปในบ้านได้ แต่เธอก็ไม่ยอมเข้าไปในบ้านของอีแวน เธอได้ถามว่า เป็นอะไรหรือเปล่าคะคุณ เมื่อสักครู่คุณรดน้ำต้นไม้ แล้วบัวรดน้ำนั้นตกลง ข้อมือเจ็บหรือเปล่าคะ ถ้าไม่ไหวจริงๆ ฉันจะช่วยรดน้ำให้นะ อีแวนไม่ได้พูดอะไร แต่ได้ส่งสัญญาณทำให้เธอรู้ว่า เขายอมให้เธอไปรดน้ำได้ แล้วลูเซียนั้นเธอก็ไปรดน้ำแปลงดอกกุหลาบนั้น แปลงกุหลาบสีแดงนั่นแหละ วันรุ่งขึ้นเธอทำอย่างนั้นอีก แล้วก็ทำอย่างนั้นติดต่อกันหลายวัน เพราะว่าอีแวนนั้นท่าทางจะหมดสภาพไป อีแวนนั้นรู้ว่าลูเซียเธอนั้นมารดน้ำให้ ก็มายืนอยู่บนระเบียงเงียบๆ ไม่พูดไม่คุยอะไร ไม่แม้แต่กระทั่งขอบคุณลูเซียเลย แต่ก็ยังดีไม่ขับไล่สายส่งเธอออกไปจากบ้านเขา ไม่ตะโกนว่ามาจุ้นจ้านอะไรในเรื่องของฉันอีกด้วย ต่อมาลูเซียนั้นก็เอาน้ำชาไปให้อีแวนได้ดื่ม เพราะว่าตอนนี้อีแวนนั้นเกษียณจากงานประจำแล้ว มาอยู่บ้านทั้งวัน ลูเซียก็ชงน้ำชาร้อนๆไปให้เสมอ ไปยืนให้เขาที่หน้าบ้าน หน้าประตูของอีแวน อีแวนก็ออกมารับ แล้วก็ไม่พูดอะไรเหมือนเดิม เธอก็ทำอย่างนี้ทุกวัน ก่อนอื่นก็ไปรดน้ำต้นไม้ แล้วก็เอาน้ำชาไปให้เขาอีก จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง อีแวนเริ่มแตะมือของลูเซียตอนที่ยื่นเอาน้ำชาให้นั่นแหละ มือนั้นเย็นเฉียบมากเลยทีเดียว อย่างน้อยก็แสดงว่าเริ่มมีปฏิสัมพันธ์แล้วแหละ ตอนหลังอีแวนเริ่มมีปฏิสัมพันธ์มากขึ้น พอเขาได้ออกมาจากตัวบ้านออกมาที่สนามหญ้า เขาก็ได้โบกไม้โบกมือทักทายสวัสดี อรุณสวัสดิ์ Good morning เขาเริ่มพูดเริ่มคุยกับเพื่อนบ้านแล้ว จนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่ง ลูเซียก็ได้พูดคุยกับอีแวนที่บ้าน ไม่ได้นั่งคุยในบ้าน แต่ว่าคุยกลางสนามหญ้านั่นแหละ อากาศก็ดี แล้วอีแวนก็เริ่มเปิดใจ คุยกันเรื่องของคนรัก สามีภรรยา ความทรงจำเก่าๆ แล้วก็เลยมารู้ว่าอีแวนนั้น ได้สูญเสียภรรยาไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ แล้วเขารักภรรยาคนนี้มากมาย ภรรยาของเขาก็ชอบดอกกุหลาบสีแดงด้วย แม้เขาต้องจากไปแล้ว เขาก็ยังนึกถึงภรรยาเขาเสมอ ก็เลยปลูกต้นกุหลาบสีแดง และหมั่นรดน้ำต้นไม้ที่ภรรยาเคยปลูก เขารดน้ำจนกระทั่งรดไม่ไหวนี่แหละ ไม่ใช่ไม่มีกำลังร่างกายอะไรนะ แต่ว่ากำลังใจมันห่อเหี่ยวมาก จนไม่มีเรี่ยวมีแรงนั่นเอง จนกระทั่งบางทีก็สงสัยว่า ฉันรดน้ำไปทำไม เมียของเราก็ตายไปแล้วนี่ และฉันก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอีก แต่ตอนนี้เริ่มมีกำลังวังชาขึ้น เริ่มมีกำลังใจแล้วก็เริ่มเปิดใจพูดคุยกับเพื่อนบ้าน นอกจากมีการทักทายกันแล้ว ก็เปิดใจเล่าเรื่องความสุขความทุกข์ ความพลัดพรากสูญเสียให้กันฟัง ลูเซียก็เล่าเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กัน เริ่มมีความเป็นมิตรกันมากขึ้น เจอกันเมื่อไหร่ก็ทักทายกัน ถ้าอยู่ไกลๆกันก็โบกไม้โบกมือให้กัน แล้ววันหนึ่ง อีแวนก็เอาดอกกุหลาบสีแดงมาให้ลูเซีย แล้วเธอก็ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ฝากความระลึกถึงสามีของลูเซียอีกด้วย สามีของลูเซียชื่อว่าจอห์น แล้วก็บอกขอบคุณที่มองเห็นผม ตั้งแต่นั้นมาอีแวนก็กลายเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดี มีน้ำใจ เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นมา แตกต่างจากตอนแรกๆเลยทีเดียว มีความห่อเหี่ยว ไม่มีความเป็นมิตรกับใคร ไม่พูดไม่คุยกับใครๆทั้งนั้น ไม่ทักทายไม่สบตาใครเลยทั้งสิ้น แต่ตอนนี้เปลี่ยนไป แสดงว่าจริงๆแล้วนั้น เขาก็ไม่ได้เป็นคนแย่สักเท่าไหร่ แต่ว่าเขานั้นมีความทุกข์ในจิตใจมากมาย ความทุกข์ในจิตใจก็คือการที่เขาต้องสูญเสียภรรยาสุดที่รักไปนั่นแหละ อาจจะเริ่มเสียใจตั้งแต่ภรรยาป่วยหนักแล้ว พอจากกันไปก็หมดสภาพเลยทีเดียว ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมอีก เลยไม่ค่อยมีความเป็นมิตรกับใคร ในขณะที่ลูเซียนั้น เขาเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจดี แล้วก็สามารถที่จะรู้ว่าคนที่ไม่มีความเป็นมิตรที่น่าระอานี้เขามีบาดแผลในภายในแน่ๆ แล้วก็กล้าที่จะเข้าไปทักทายเขา แต่เธอก็ไม่ทำอะไรมาก ทีแรกๆเธอก็ทำแค่ไปเคาะประตูบ้าน แต่เธอบอกว่าต้องใช้ความกล้ามากที่สุดในการเคาะประตูบ้านของอีแวนนั่นแหละ แล้วก็พบว่าแค่เคาะประตูบ้านมันก็ช่วยเปิดใจของอีแวนได้มากเลยทีเดียว ที่ทำให้มีสิ่งดีๆตามมาอีกมากมาย เธอพบว่าการกระทำความดีการมีน้ำจิตน้ำใจนั้น มันไม่ต้องทำอะไรมากมายที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ มันก็แค่ไปช่วยรดน้ำต้นไม้ให้เคาะประตูบ้านไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ เอาน้ำชาไปให้แล้วก็อยู่พูดคุยกันเท่านั้นเอง โดยที่ไม่ต้องไปจู้นจ้านอะไรมากมาย บางคนก็ปรารถนาดีไปจู้นจ้านอะไรต่อมีอะไรของเขาอีก แต่ว่าลูเซียนั้นเขารู้ว่า ควรทำแค่ไหนไม่รุกล้ำโลกส่วนตัวของคนอื่น แล้วก็ไม่ทำอะไรที่ทำให้อีแวนต้องตกใจ คนดีคนที่มีความปรารถนาดีบางคนนั้น เข้าไปเจ้ากี้เจ้าการจัดบ้านให้โดยที่เจ้าตัวยังไม่ทันจะขอให้ต้องทำเลยบางทีเข้าไปในบ้านเขาอาสาทำอะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างก็ดีอยู่แต่ว่าบางทีคนที่มีความทุกข์นั้นเขายังไม่พร้อมที่จะให้ใครมาทำอะไรในบ้านของตนเอง เรียกว่าต้องวางระยะให้ดีแล้วก็ต้องรู้จังหวะให้ดีๆด้วย ในอีกแง่หนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าการช่วยคนอื่นนั้น ก็ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรมากมายนัก ขอให้มีน้ำใจที่จริงจังทักทายพูดคุยกัน แต่ขณะเดียวกันก็ให้ชี้ให้เห็นว่า เมื่อจะทำแล้ว เมื่อจะช่วยแล้วนั้นอย่าช่วยชนิดไปรุกล้ำบ้านของเขาความเป็นส่วนตัวของเขา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้เวลาให้โอกาสเขา ค่อยๆเปิดใจทีละน้อยทีละน้อย สำหรับอีแวนนั้นก็เริ่มเปิดใจขึ้นเรื่อยๆ เปิดใจหาลูเซียและสามีของเขา และสุดท้ายเขาก็กลับมาเป็นผู้คนเหมือนเดิมเพราะว่า เขารู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของเพื่อนบ้าน ตอนหลังนี้ก็ไม่ใช่มีแค่ลูเซียคนเดียวที่มาหยิบยื่นน้ำใจให้ เพื่อนบ้านคนอื่นๆอีกหลายๆคนพอรู้ก็มาเยี่ยมเยียนเอาขนมมาให้บ้างหรือไม่ก็มาทักทายพูดคุยกันบ้าง แต่ทั้งหมดนี้ก็ทำโดยที่ไม่รุกล้ำเจ้าตัวมากจนเกินไปเพราะถ้ารุกล้ำมากเกินไปนั้น คนบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาถูกรบกวนความเป็นส่วนตัวได้ คนบางคนเขาก็มีโลกส่วนตัวที่สูงมาก เพราะฉะนั้นจะเข้าไปในแต่ละทีนะก็ต้องให้เขาเหล่านั้นอนุญาตเสียก่อน ถ้าเขาไม่ขับไล่สายส่งก็แสดงว่าเขานั้นอนุญาต อันนี้แหละก็เรียกได้ว่า เป็นวิธีการที่จะช่วยคนให้เขากลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิม กลับมาเป็นผู้เป็นคนเหมือนเดิมได้ หลังจากที่สูญเสียคนที่รักจากไป อันนี้ก็เป็นแง่คิดที่ดีสำหรับการเข้าใจคนที่บางคนไม่เป็นมิตรเอาเสียเลย ไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนมีนิสัยเสียนะ แต่ว่าเขานั้นมีความทุกข์ใจในบางเรื่องหรือบางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา ถ้าเราเข้าใจเขาได้ แล้วเราก็สามารถจะช่วยให้เขากลับมามีความสดชื่นแจ่มใสเหมือนเดิมได้นั่นเอง จากบทบรรยายพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ